สวัสดีครับ BR Skirt นะครับผม วันนี้พามาชมเป็นตัว Mazda รุ่น ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ คันนี้ลูกค้ามาจัดเป็นชุดรอบคันนะครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับ งาน Vazoona-X ครับผม Vazooma-X นะครับ ด้านหน้า สีตามตัวรถนะครับ แบบนี้เลย ตัดดำด้านนะครับ และที่เขี้ยวด้านหน้านะครับ ด้านใต้ตัวนี้เป็นสีแกรไฟต์ครับผม ดีไซน์ออกมานี่โอ้โห ดุดันนะครับคันนี้ ด้านข้างนะครับเป็นสีดำล้วนนะครับ ครับ ดูเส้นสายชิ้นงานนะครับ มีโลโก้ Vazooma-X ครับผม ด้านหลังนะครับ สีดำนะครับ แล้วก็ตัดด้วยแกรไฟต์นะครับ ด้านใต้ตรงนี้ แล้วก็พิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งเป็นชุดสเกิร์ตรอบคันวันนี้นะครับ ทางเราแถมฟรีไปเลยนะครับ ตัวนี้สปอยเลอร์ นะครับ สั่งซื้อสเกิร์ตรอบคันนะครับ แถมสปอยเลอร์หลังคาตัวนี้นะครับนี่ครับ ลองดูจากในคลิปนะครับ จะเห็นเป็นแบบนี้ ทำให้ท้ายรถนะครับ ดูเชิดขึ้นนะครับ หางยาวขึ้นนะครับนี่ครับ ดูปราดเปรียวขึ้นนะครับ หัวไม่กุดแล้วนะครับ หัวไม่สั้นละ แบบนี้ออกมาเลยสวยๆนะครับ ชุดนี้นะครับ รอบคัน โปรโมชั่นแถมสปอยเลอร์ครับผม สนใจแบบนี้นะครับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ทักมาได้เลย ร้าน BR Skirt อยู่โซนมหาชัยพระรามสองนะครับ วันนี้เราไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ